ผมรักน้องเขาจริงนะพี่ คนนี้ให้หมดหัวใจ ถึงแม้น้องเขามีคนใหม่ คือพี่ที่มานั่งรอ ผมรักน้องเขานานแล้วพี่ คนนี้ผมเลยอยากขอ รักที่ผมนั้นเป็นคนก่อ ฝากพี่สานต่อได้ไหม ก็รู้ว่าน้องเขาคลั่งไคล้พี่ รักพี่ซะจนหมดใจ ความสุขน้องเขาผมคว้างไม่ได้ มีให้แค่คำอวยพร ฝากแฟนผมด้วย ช่วยดูแลน้องเขาที หากน้องทำตัวไม่ดี พี่อย่าเพิ่งใจร้อน แฟนผมคนนี้ ยังเด็กค่อนข้างขี้งอน ให้เอาน้ำเย็นลูบก่อน แล้วพี่ค่อยสอนก็ได้ น้องเขาทิ้งผมไปหาพี่ คนนี้ผมอยากฝากไว้ รักน้องเขาเท่าผมได้ไหม ลูกผู้ชายขอกัน ฝากแฟนผมด้วย ช่วยดูแลน้องเขาที หากน้องทำตัวไม่ดี พี่อย่าเพิ่งใจร้อน แฟนผมคนนี้ ยังเด็กค่อนข้างขี้งอน ให้เอาน้ำเย็นลูบก่อน แล้วพี่ค่อยสอนก็ได้ น้องเขาทิ้ ผมไปหาพี่ คนนี้ผมอยากฝากไว้ รักน้องเขาเท่าผมได้ไหม ลูกผู้ชายขอกัน ก็รู้ว่าน้องเขาคลั่งไคล้พี่ รักพี่ซะจนหมดใจ ความสุขน้องเขาผมคว้างไม่ได้ มีให้แค่คำอวยพร ฝากแฟนผมด้วย ช่วยดูแลน้องเขาที หากน้องทำตัวไม่ดี พี่อย่าเพิ่งใจร้อน แฟนผมคนนี้ ยังเด็กค่อนข้างขี้งอน ให้เอาน้ำเย็นลูบก่อน แล้วพี่ค่อยสอนก็ได้ น้องเขาทิ้งผมไปหาพี่ คนนี้ผมอยากฝากไว้ รักน้องเขาเท่าผมได้ไหม ลูกผู้ชายขอกัน รักน้องเขาเท่าผมได้ไหม ลูกผู้ชายขอกัน
สวัสดีครับผมแนะนำการเล่นเพลงฝากแฟนผมด้วยนะครับของเดวิด อินธีนะ สำหรับเพลงนี้นะครับผมปกติจะเล่นอยู่ในกลุ่มของคอร์ด A นะครับคอร์ด A นะครับผมคอร์ด A คอร์ด F sharp minor นะครับวันนี้ก็สามารถเล่นคอร์ดง่ายได้เหมือนกันครับ ถ้าอยากให้เสียงตรงตามคีย์ต้นฉบับก็ใช้คาโป้คาบที่ช่องที่สองได้เลยนะครับเราจะเล่นกลุ่มของคอร์ดคอร์ด G คอร์ด A minor B minor E minor นะครับคอร์ด C คอร์ด D นะครับผม จะเป็น คอร์ดง่ายๆสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับท่านไหนที่ไม่ใช้คาโป้คาบก็สามารถเล่นคอร์ด G ปกติได้เลยนะครับผม สำหรับเพลงนี้นะครับจะใช้จังหวะการตีคอร์ดส่วนมากจะเป็นจังหวะครึ่งห้องทั้งเพลงนะครับเป็นจังหวะลง ลงลงขึ้นลง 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 ลง ลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงอ่าจะเป็นจังหวะประมาณนี้เกือบทั้งเพลงเลยนะครับผม
ฝากแฟนผมด้วย ช่วยดูแลน้องเขาที หากน้องทำตัวไม่ดี พี่อย่าเพิ่งใจร้อน
ส่วนมาก ท่อนฮุกก็จะเป็นครึ่งห้องทั้งหมดเลยนะครับผม ก็ยังไงลองฝึกดูนะครับเป็นจังหวะ ง่ายๆนะครับ อันดับแรกก็สามารถจับฝึกจับคอร์ดนะครับผมให้คล่องนะครับแล้วก็เราค่อยมาฝึกจังหวะนะครับ เพลงนี้ก็ฝึกจังหวะเดียวเลยครับผมลองฝึกจังหวะ ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลง จะเป็นจังหวะครึ่งห้องนะครับก็สามารถเล่นเพลงนี้ได้ทั้งเพลงเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำ intro คร่าวๆนะครับสำหรับ intro ก็จะเล่น เบื้องต้นที่เล่นอยู่ต้นคลิปก็จะเล่นประมาณนี้นะครับผม ดีดสายที่สองนะครับดีดสายสองสายเปล่านะครับ ดีดหนึ่งครั้งแล้วก็ใช้นิ้วกดลงที่สายสองช่องสามนะครับ อ่าแล้วก็ต่อไปเราจะดีดเส้นที่หนึ่งสายเปล่านะครับ อ่าแล้วก็ต่อไปจับคอร์ด A minor เลยครับผม แล้วก็ ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงลงขึ้นลงอ่าส่วนมากก็จะเป็นจังหวะครึ่งห้องนะครับสำหรับ intro นะครับผมอันนี้จะเป็นจังหวะ อันนี้จะเป็นอ่า intro เริ่มแรกนะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับผม